เปิดอันดับยอดวิวเพลงหมอลำฮิตแห่งปี โอ้โหพี่น้องครับเพลงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงยืนหนึ่งในตอนนี้เนาะพี่น้องครับอ่ะมาถึงอันดับที่สิบ
ค่ะ โอ้ แมนค่ะ สิบ
เลยดีกว่า ขอจัดเป็นสิบอันดับแล้วกันเนาะสาวกุ๊กเนาะ
ล้านทุกวิวทุกทุกเพลง
อ๋อสิบอันดับนะครับผมอันดับที่สิบได้แก่เพลงศรีสะเกษเพชรบ้านแพง
ใช่ค่ะ
ของทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพลงนี้แต่งมาเพราะว่าอย่างสาวกูขออธิบายเนี่ยเพราะว่าบอสโจมีความแบบว่าต้องการที่อยากจะขอบคุณชาวศรีสะเกษนะครับก็เลยได้แต่งเพลงนี้ขึ้นมาเพราะว่าปีที่แล้วแล้วก็รวมถึงปีนี้จังหวัดศรีสะเกษเป็นจังหวัดที่จ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงเยอะที่สุด
แม น ใช่ค่ะ ใช
บอส่โจก็เลยได้แต่งเพลงเอาบอกเพชรเพลงนี้ขึ้นมาเพื่อขอบคุณชาวจังหวัดศรีสะเกษนะครับผมตอนนี้ย่อดวิวนะครับศรีสะเกษเพชรบ้านแพงก็อยู่ที่
แมน ใช
หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยวิว
โอ้โห
โอ้โหเพลงนี้ก็ได้น้องอุ๋งอิ๋งมาร้องแล้วกับศิลปินหลายๆคนของทั้ง
เพลงนี้ใช่ ของทางสาวน้อย
สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาร่วมร้องอยู่ในเพลงนี้สาวกูถือว่าเป็นอีกหนึ่งบทเพลงที่มีมนต์ขลังมากๆเขาไปท่ายอยู่เนี่ยวิวสวยมากเนาะ
แมนค่ะ และ แมน แมน แมนค่ะแล้วเพลงนี้ก็คือ
อืม
Amazing นะคะชาวต่างชาตินี่พูดกันเยอะมากเลยนะเบาโจ้พูดถึง
ครับ อื มครับผม
การถ่ายทำการอะไรดีมากร้องเพลงเนี่ยเหมือนสืบสานวัฒนธรรมชาวศรีสะเกษเนาะ
ครับ ครับผม
เนี่ย
ครับ
อืม
อืมนี่คือศรีสะเกษเพชรบ้านแพงนะครับผมอ่ะต่อ่มาอันดับที่เก้านะครับ
ใช ค่ะ
อันดับที่เก้าได้แก่เพลงกอดเขาอุ่นบอ
อ่า
เป็นเพลง cover ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
แมน
ต้นฉบับเพลงนี้นะครับเป็นคุณพี่สุสายใยได้ร้องไว้
แมนค่ะ
อุ๋งอิ๋งเอามานำ cover ถือว่าเป็นเพลงแรกของอุ๋งอิ๋งเลยที่ได้ร้องลงช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง่
ใช เพลงแรกเลย
อ่าเพลงแรกเปิดตัวอุ๋งอิ๋งมาด้วยยอดวิวถล่มทลายมากมากกว่าสองล้านแปดแสนสามหมื่นกว่าวิว
อืม ใช
โอ้โหแล้วยอ่ดวิวก็ยังทะยานขึ้นต่อเนื่องอยู่เด้
ใช่
อืม
แล้วเพลงนี้ก็คือยังติดกระแส
ใช
อยู่เท่าทุกวันนี้ค่ะพี่น้อง
่ ทุกมื้อนี้ก็ยังมีคนเปิดฟังอยู่เนาะหลายๆคลื่นวิทยุก็ขอเพลงนี้เข้าไปเยอะอยู่นะ
แมน อ่านี่นี่นี่ น้องอิงแรกๆเห็นไหมหน้ายังเด็กอยู่เลยเห็นไหมอืม
อืมนี่เพลงแรกอยู่เนาะก็ปีที่แล้วตอนนั้นอายุสิบหกปีนี้สิบเจ็ดก็โตเป็นสาวขึ้นแล้วไงอ่ากับว่าธรรมดาพี่สุสายยาก็ร้องไว้ดีมากอุ๋งอิงมาเป็นเวอร์ชันอุ๋งอิงกะทำไว้ดี
ใช่ ใช่ต้องเป็นสาวขึ้นหน่อยนึง อืม แมน ใช่ ใช่ค่ะถูก
โอ้เป็นการเปิดตัวยังสวยงามของอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับอ่ะอันดับที่แปดนะครับอันดับที่แปดได้แก่เพลงนางฟ้าหนาห้านครับ
อ่ะ ตามที่แปดบาโจ้ ร้านอาหาร
ของอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงอีกแล้วพี่น้องครับนางฟ้าหน้าห้าน
อืม แมนเดี๋ยวอยู่ไหนบาโจ้
ยอดวิว สามล้านสองแสนเก้าหมื่นสี่พันวิว
อื
นางฟ้าหนาฮานเป็นเพลงจังหวะเร็วๆโจ๊ะๆเต้นม่วนๆเวลาร้องเพลงนี้หนาฮานสิม่วนคักพี่น้อง
มเพลงนี้กับมวนคือกันแมน แมน แมนค่ะพี่น้อง
อืมได้เต้นกันจุใจเลยแหละครับผมนี่
เออนี่ น้องอิงก็เนี่ยถ่ายถ่ายทำจริงค่ะถ่ายทำจริงบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง
นี่สวยนะไอเวสเออ คอยอยู่มือไทยเอ็มวีคอยอยู่หนาฮานนี่ล่ะสาวกูอืม
แม่นบอกโอ้ ย ว่าเห็นเบาโจอยู่บ่มือนั่นเออนี่
นี่น่ารักน่ารักนี่คู่หมอนอิง
อ่า
คู่หมอนอิงเต้น
ค่ะ อืม
อืมนี่ครับผมอู้ยอดวิวเนาะสามล้านสองแสนเก้าหมื่นสี่พันวิว
อ่าโอเค อ่า
ถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะครับอ่ะอันดับที่เจ็ดนะครับได้แก่เพลงหนึ่งเข่าให้พอแน่
แมนค่ะ ไม่ธรรมดาค่ะ อืมอันนี้
เป็นเพลง cover นะครับเอาเป็น cover ขออภัยครับเป็นเพลง
ร้องคู่ กับ
featuring เพลงกูเพลงแรกของอุ๋งอิงกับบอโจ
กับ บอโจ
อ่าเป็นเพลงม่วนๆจังหวะมันๆเร็วๆคือกัน
แม น แมนค่ะ แมนเพลงนี้กะ
บอกถึงดาว TikTok
ดังใน TikTok อ้าวว่าสิว่า
เอิ้นลูกมาหนึ่งเข่าให้พ่อแน่อย่ามัวแต่เล่น
อ่า
TikTok เล่นโซเชียลหลาย
แมนนี่เด็
อืม
อ่าค่ายดีขนาด
อืมก็ได้ลูกสาวบอโจเด้มาเล่นน้ำนี่น้องอันน้องอย่างก่อนนะน้องลำเพลิน
ได้ลูกสาวบอโจเออ แมนน่ารักเราอิงคือเด็กหน่อยนี่เนาะ
เนาะ <laughs> ลองคู่กันเป็นตาฮักตาฮักพ่อลูกแหม
เออ แมน
นี่
อ่ะเพลงนี้ก
นี่ครับผ็มเอายอดวิว
ยอดวิว
ยอดวิวเพลงนี้นะครับสามล้านหกแสนแปดหมื่นหนึ่งพันกว่าวิว
ใช่โอ้โห
โอ้โห บ่ธรรมดาอีหลีเอ้าเพลงต่อมานะครับอันดับที่หกครับอันดับที่หกได้แก่ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นน้องครับผม
แล้วเพลงนี้ ค่ะ
อ่าต้นฉบับคือ
เพลงนี้ก็ cover เหมือนกันอ่า
เป็นเพลง cover ต้นฉบับคือเป็นเพลงของบอสโจยมนินทร์กับคุณพี่เพ่ชรสหรัฐร้องไว้
ใช ใช่แล้วค่ะ
อุ๋งอิงเอามา cover นะครับเป็นอ่าเวอร์ชันผู้ยิ่ง
เวอร์ชัน ผู้หญิง
อืมแล้วก็ร้องไว้ดีมากเพลงนี้ชาวต่างชาติ
ยืนหนึ่งยืนหนึ่งแมนเขายืนเมาแมนนองอืม
เอออยู่เมาแมนน้องเพลงเอาชาวต่างชาติอ่ะนำไป
อ่ะ
reaction นำไป cover กับมี่เออเห็นถึงว่าโอ้โหเพลงนี้เป็นกระแสข้ามประเทศเลยนะ
อืม ดีมากอ่ะยอดวิวเท่าไหร่
อืม ยอดวิวนะครับผมอยู่ที่สามล้านเจ็ดแสนสามหมื่นเจ็ดพันวิว
อือหือยอดวิวก็สุดยอดจริงๆตรงนี้เพลงนี้
อ๋อ เพลงนี้เป็นเพลงเศร้า
แมนขนาดเพลงนี้ cover ได้นี่มีแต่ล้านยังวะมีแต่ล้านคืน
เพลงเศร้าอืม เออเป็นเพลง cover กันยังได้ละ
อืม
สามล้านกว่า
แมนสามล้านเจ็ดจุด
ทะยานขึ้นสู่สี่ล้านตอนเนี้ย
ใช่ขึ้นเรื่อยๆค่ะ
อืม เนียนครับ
เพลงน้องอิงขึ้นทุกเพลงเลยค่ะ
ครับผม
อ่า
อ่ะมาถึงอันดับที่ห้านะครับ
ค่ะ
อันดับที่ห้าได้แก่น้ำตาอีหลาน้อย
อีหลาน้อย
ของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับผม่
ใช
มียอดวิวอยู่ที่
เพลงนี้ก็
สี่ล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นสามพัน วิว
อืม
น้ำตาอีหลาน้อยเพลงนี้คือเป็นเพลงจากปลายปากกาของบอสโจยมนินทร์
ค่ะ
บอสโจได้แต่งให้น้องอุ๋งอิงคือมันเป็นประมาณว่าเอาเรื่องราวตอนนั้นที่น้องเจอดราม่า
อ่าอ่าอ่า
กว่าจะมาเป็นอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงในวันนี้น้องผ่านอะไรมาบ้างก็ซื้อร่วมอยู่ในเพลงนี้เบิดเลยอืม
ค่ะ อื มช่วงนั้น
เมียน
ปล่อยช่วงนั้นกี่เดือนแปดเดือนที่แล้วเออช่วงนั้นเจอดราม่าเยอะมากเลยค่ะพี่น้อง
อ่า ใช่ตอนนั้นเจอดราม่าเยอะ
เจอดราม่าเยอะมากอ่านี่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 มองอีหลานางไหอยู่บันไดนี่แมนเลยนี่
ยอดวิวกับโอ้เกือบห้าล้านนะ เมียนนี่ทะยานขึ้นสู่ห้าล้านวิวแล้วนะ
แมน นี่แหละมองอีหลานางไหตะกี้น่ะที่โดนโจมตีบ่อยๆที่น้องเข้ามาอ่าเมื่อไม่นานเนาะอ่าแต่ตอนนี้น้องก็เข้มแข็งแล้วค่ะพี่น้อง
อืม ครับ ใช่ครับอ่ะต่อมานะครับอันดับที่สี่ได้แก่
อืม ค่ะ
จบแบบบอเท เป็นเพลง cover นะครับผม
cover ของ ต้นฉบับของบอสโจ
ต้นฉบับก็คือบอสโจยมนินทร์นะครับน้องอุ๋งอิ๋งนำมา cover เนาะเป็นเวอร์ชันอุ๋งอิ๋ง
อืม
มียอดวิวมากกว่าแปดล้านสามแสนเจ็ดหมื่น่แปดพัน
เยอะมาก ใช
วิว
แล้วก็ขึ้นเรื่อยๆค่ะ
อืม
ทะยานขึ้นเรื่อยๆดู
จบแบบบอเท
แสดงเองค่ะร้องเองแสดงเอง
เพลงนี้น้องแสดงเอง
เก่งแห้ง นี่
อืม
ขออนุญาตบ่เปิดเสียงนะคะ
ขนลุกเนาะโอ้
อืมเนี่ยร้องเอง
อุ้ยเอาอันดับต่อมานะครับผม
อ่ะ
อันดับที่สามได้แก่ เอิญหักนางเอกน้อยครับ
อืมเพลงนี้ก็ออกบ่โดนเลย
อ่าเพลงนี้ของอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์เพิ่งแต่งให้มือ
อ่า ใช่ใช่
คู่คู่นี้เอง อ่ามียอดวิวอยู่ที่
อันนี้เพลงนี้แบบ
สิบสามล้านห้าแสนสี่หมื่น
เพิ่งแต่งเมื่อสองเดือน
ห้าพันวิว
ค่ะ
สองเดือนที่ผ่านมาเนาะ
สองเดือนที่ผ่านมาค่ะพี่น้อง
อืม
นี่ค่ะ
เพลงนี้คนนำไปร้อง cover หลาย
แมน
นำไป cover แล้วก็นำไปร้องบนเวทีเออนำไปร้องบนเวทีต่างๆเนี่ยหลาย
เพลงนี้เป็นกระแสมาก ใช่ค่ะ
หลายเวทีเลยครับ เวทีหมอลำหรือว่ารถแห่ก็นำไปร้องหลายนะเพราะว่า
อืม แมนเพลงนี้คือ
เนื้อหาเพลงก็เป็นจังหวะที่แบบว่าหนาฟ้อนแหมอืม
ของ แมนค่ะ
น้ำตาอีลาน้อยนะครับผมอยู่อันดับที่สามนะครับ
เนี่ย อื ม ร้องเองแสดงเองด้วย
อ่า
เพลงนี้
แล้วก็มาถึงอันดับที่สองนะครับผมอันดับที่สองได้แก่
อ่ะอันดับที่สองค่ะ
เลือกเขาสาอาย
เลือกเขาซักอ้ายนี่ก็คือผลงานเพลงที่สามเนาะ
เป็นเพลงของ ที่เอ่อที่ที่ที่สามแต่ว่าเป็นเพลงที่สองของน้อง
ที่สามแล้ว ใช่ใช่เป็นเพลง
มียอดวิวมากกว่า สิบสี่ล้านเก้าแสน
ค่ะ
ห้าหมื่นแปดพันแปดร้อยวิว
เพลงนี้ก็เป็น ใช่
อ่า
โอ้โหจักล้านเกาะสิบสี่ล้านเก้าแสนสี่สิบห้าแล้ว
เป็นเพลงเศร้า สิบสี่ล้านเก้าแสน ทะยานขึ้นสู่ สิบห้า ล้าน
ป๊าดตอนนี้
ภายในมือนี้กระดาษที่สิบห้าบอกเกือบ
เออ
สิบห้าอ้าวเกือบ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
สิบห้าล้านอีกไม่กี่พันเนาะ
สิบสี่ล้านเก้าแสนหกหมื่น
อืม อืม
อ่าหกหมื่นสองพันแสดงว่าใกล้แล้วค่ะใกล้
อืม ครับ
สิบห้าล้านแล้วโอ้สุดยอดอีหลีเลือกเขาสะอายอันนี้น้องก็แสดง
นั่นแหละครับผม เป็นเพลงเศร้า
เอ็ม วี ร้องเองแสดง
ใช่
เอ็ม วี เอง แล้วก็คุณแม่หน่อยเออ
ครับอุ้ยมีแม่หน่อยพร้อมแม่หน่อยก็ได้แสดง เอ็ม วีพร้อมพี่น้อง
เออเหมือน เอาจากชีวิตจริงตัวเองเลยเนาะ
อืม
เออ แต่ก่อนน้องลำบากไงอืม
อื ม
เหมือนชีวิต คล้ายๆชีวิตน้อง น้องทำทุกอย่างค่ะ แต่ก่อนน้องทำทุกอย่าง
ครับผม อ่ะโอเคครับมาถึงอันดับที่หนึ่งนะครับ
เพื่อให้ได้เงินมาอ่ะอันดับที่หนึ่ง
อันดับที่หนึ่งยืนหนึ่งก็คือเพลงหอบฝันมาหลังห้านครับผม
ต้องอยู่ที่เพลงนี้ หอบฝันมาหลังหาดอันนี้ก็คือเพลงจากชีวิตจริง
โอ้โห เป็นเพลงประจำตัวของน้องเลย
ชีวิต แต่งใช่ ใครๆก็รู้จักน้องอิง
คือ ใช่ เพราะเพลงนี้
เพราะเพลงนี้เลย เนี่ยเนี่ยไปร้องเพลงอยู่ตลาดนี่
มียอด อ่า มียอดวิวมากกว่า
อืม
ยี่สิบแปดล้านสามแสนสามหมื่นเก้าพันวิว
ใช่ ทะยานสู่สาม
สามสิบล้าน
สิบสิบล้านค่ะพี่น้อง
เป็นจังใดพี่น้อง
อันนี้
โอ้โห เพลงเปิดตัวมาแบบนี้เปิดตัวมาปังมาก
บท ใช่ บทเพลงนี้ก็คือชีวิตของน้องเลยนะบ่าวโจ้
อืม
สมัยก่อนน้องไปร้องเพลงที่ตลาดไงเออ
จริงๆอืม
เนี่ย เหมือนกันเลยอืมเหมือนทุกอย่างเลย
อืม
น้องก็มีความฝัน
จริงๆ ถ้าได้ไปฟังเพลงนี้นะ หอบฝันมาหลังฮ้านนะเฮาสิรู้สึกถึงแบบว่าชีวิตที่ผ่านมาตั้งพอมาเออกว่าจะมา
แม่ ชีวิตที่ผ่านมาของน้องไม่ได้สบายเลยอืม
กว่าจะมาหลังเวทีในวันนั้น
กว่าจะมาดัง
กว่าจะมาเป็นอุ๋งอิ๋งในวันนี้นะแหม
ใช่ ใช่
เข้าใจชีวิตของน้องเลยเนี่ย
เข้าใจแมนแมนนี่
มีอะไรมาบ้างเนี่ย
หอบลำโพงไป
อืม
ตอนนั้นน้องก็อยู่คอกงัว
เด็กตาดำๆเนาะหอมบุตรมสามจบกศน
อืม แมนน้อง
ภาพจำคือหน้าแม่พอกับน้องที่ยังลำบาก
แมนนะถ่ายจากชีวิตจริง
อืม ออกเดินตามฝัน
อืม
เพื่อหวังสักวัน
อืม เนี่ยเห็นบอกแม่หน่อยเอออยู่คอกงัวเมื่อกี้นะชีวิตจริงน้องเลยอู้ย
อืม ครับผม ครับอ่ะนี่เนาะพี่น้องเนาะนี่ก็คือเป็นการจัดอันดับยอดวิวเพลงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทั้งหมดนะครับผมเนาะที่น้องร้องแล้วก็ลงในช่องนะ
อันนี้คือถ่ายทอดมาดีมาก ใช่ ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทั้งสาวน้อยลำเพลินเอ่อสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดหรือว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
ช่องอ่า ใช่ค่ะ
มีทั้งหมดเราจัดมา สิบ เพลงเนาะอ่ะหอบฝันมาหลังฮ้านกะ
ค่ะ
ยอดวิวเยอะที่สุดอยู่อันดับที่หนึ่งนะครับผมอ้าวพี่น้อง
อืม อ่าแล้วก็
เอฟ ซี แฟนคลับมาจากไหน
แล้วก
สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อ่
็ ใช แล้วก็มีเพลงใหม่ด้วยนะที่จะเร็วๆนี้
กำลังจะปล่อยใช่ไหม
อ่า
กาซิมี่เพลงที่พรุ่งนี้อ่าวันนี้แหละ จะไปร้องเข้าห้องอัด เป็นเพลงที่ร้องคู่กับพี่จิตรลา
ค่ะ
แล้วก็ซิมี่โปรเจกต์ร้องคู่กับกระต่ายพันนิพา
ใช
แล้วก็จะมีเพลงเดี่ยวของตัวเองอีกนะครับชื่อว่าเพลงผู้บ่าวคนแรกอ่ะ
่ สามเพลงรวดเลยพี่น้อง
แมนครับมารอติดตามกันนะครับผมเร็วๆนี้นะครับแล้วก็เพลงคู่กับพี่จินตลาเนี่ยกำหนดวันปล่อยแล้วคือวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นี้นะครับผมอ่ะพี่น้องคนไหนนะครับที่กำลังเบิงอยู่ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราสองคนด้วยนะครับสำหรับมื้อนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
รอติดตามรอให้กำลังใจเนาะอืม ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ค่ะ ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ